คะ คือเอ่อถ้าจะให้เอาเงินมาลงทุนทีละแบบเป็นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยก็จะยากนิดนึง เหมือนซื้อรถ ใครจะซื้อเงินสดทั้งหมดบ้างก็ ถ้าไม่รวยจริงๆก็ยากนิดนึง ทีนี้โอก็เลยมีข่าวดี ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ LAB.GRUPPEN เรามีข่าวดี เรามี option สำหรับการผ่อนชำระ ซึ่งน่าสนใจนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครกล้าทำหรอก ให้ระบบผ่อนชำระ เอาของไปใช้ก่อน แล้วก็ผ่อนจ่ายทีหลัง ดีไหมคะ เหมือนเหมือนซื้อโทรศัพท์มือถือแพงๆ ไม่อยากซื้อเงินสดก้อนหนึ่งก็ผ่อนเป็นรายเดือนไป ทีนี้เงื่อนไขในการผ่อนชำระเนี่ยก็คุยกันหลังไมค์กับพี่ทวี ใครสนใจจะซื้อรุ่นไหน กี่เครื่องก็คุยกับพี่ทวีได้เลย แล้วก็เอ่อพี่ๆจะได้รับใบโบรชัวร์แล้วก็ราคาพิเศษของ LAB.GRUPPEN แล้วใช่ไหมคะ ใครยังไม่ใครยังไม่ได้คะ อ้อมอ้อมอ้อมแจกหมดแล้วใช่ไหมคะ ที่เป็นโบรชัวร์ในในนี้ก็จะก็จะมีเอ่อเป็นคูปองนะคะ คูปองมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่ตามเอกสารที่อ้อมได้แจกไปนะคะ มีคูปองมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอามาแลกซื้อสินค้าได้
ส่วนลดนะ
เป็นส่วนลดค่ะ เป็นส่วนลด ไม่น้อยนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เอ่อหลายๆคนมีข้อสงสัยว่า อ้าว LAB.GRUPPEN ราคาแพงขนาดนี้ บอกว่าผ่อนได้ แล้วเรื่อง warranty ล่ะ นานแค่ไหน เจ้าอื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ย warranty ส่วนมากก็ประมาณ หนึ่ง ปี สอง ปี ใช่ไหมคะ มีมากกว่านี้ไหมคะพี่ เคยเจอมากกว่านี้ไหม warranty มากสุด สาม ปีใช่ไหมคะ นี่ค่ะ warranty หก ปี ซ่อมฟรี เปลี่ยนอะไหล่ฟรี หก ปีนะคะ หก ปีก็คือ
ถ้าถ้าถ้าเสียจากเครื่องนะทำหล่นไม่ได้นะ
เสียแล้วกันทำหล่น ทำหล่นแตกมาที่ไม่ได้นะคะ คนละกรณี ก็คืออันนี้เรา warranty ให้เลย หก ปี ใช่ค่ะ ถ้าซื้อจากเราไปนะคะ ก็มีข้อเสนอสองอย่างแล้ว อันแรกก็คือผ่อนชำระได้ อันที่สอง warranty หก ปี ส่วน option ที่สาม อันนี้พิเศษสุดๆ พิเศษมากๆ แบบที่เอ่อแบรนด์อื่นไม่กล้าทำ ถ้าพี่โปรสั่งซื้อ LAB.GRUPPEN ไป เกิดเอ่ออีกสักประมาณ สอง ปีออกรุ่นใหม่มา อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนให้มันใหม่กว่านี้ รุ่นที่ดีกว่านี้ High Performance เอาอันเก่ามา turn มากมากสุดคือเรารับ turn ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ซื้อไปนะคะอย่างสมมติอ่ะพี่ซื้อไปแสนหนึ่งใช้ได้แค่ปีเดียว เรารับ turn เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืนให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็สามารถไปหักลดกับตัวที่พี่ซื้อตัวใหม่ได้ อ่ะบางคนมีข้อสงสัยว่าอ้าวถ้าสมมุติว่ามีหมื่นคิวอยู่แล้ว มีหมื่นคิวอยู่แล้ว แต่ว่าใช้มาสองปี ยังไม่เป็นไรเลย แต่ว่ามีมี option ใหม่ขึ้นมาอีกอีกตัวหนึ่ง อยากเปลี่ยนเป็นหมื่นคิวอีก ก็เอามาเปลี่ยนได้ turn รับ turn เหมือนกัน อันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะคุณฮาวเวิร์ดนำเสนอ option นี้มา เพราะว่าอยากให้พี่ๆโปรทุกคนได้ลองใช้ LAB.GRUPPEN เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่า Sound Engineer ทุกคนอยากใช้ของที่ดีของแบรนด์ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นก็เลยเอ่ออยากจะช่วยสนับสนุน อยากจะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการจ่ายเงินสดลดลงไปได้บ้าง ทีนี้เรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพี่สามารถติดต่อได้กับพี่ทวีนะคะ ในในในโบรชัวร์ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของพี่ทวีไว้อยู่ พี่โด่งมีแนะนำอย่างอื่นอีกไหมคะ
เอ่อไม่มีแล้วมั้งอันนี้มีอะไรเดี๋ยวคุยกันเล่นๆไปแล้วกัน
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็ถามพี่โด่งได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเทคนิค